สวัสดีค่ะ เอ่อทีมนวัตกรรม Phatbot นะคะ ก็คือจะใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ในการสร้างกลุ่ม เรียกว่านวัตกรรมใช่ไหมคะอาจารย์ โอเค ค่ะ ก็จะใช้แอปแอป ไลน์ ค่ะ พื้นฐานในการใช้ชีวิตของเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นข้อมูลในการใช้งานจริงในกลุ่มงานกิจการนักเรียนนะคะ ก็จะมีผู้ใช้บริการของเราเนี่ยคือจะเป็นกลุ่มนักเรียน กลุ่มผู้ปกครอง แล้วก็กลุ่มคุณครูนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการถามตอบข้อมูลค่ะ เบื้องต้นอย่างเช่น กรณีที่เรามีคำถามอยากสอบถามเพจแอดมินต่างๆนะคะ เราอาจจะต้องใช้เวลาในการรอคำตอบ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แอป ไลน์ ที่เราเป็นบอทไลน์เนี่ยมันก็คือจะเป็นคำถามพื้นฐานที่ทางแอดมินได้รวบรวมคำตอบ และรวบรวมคำถามพื้นฐานไว้เบื้องต้นค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราจะได้คำตอบที่รวดเร็วขึ้น แล้วก็ส่งไปถึงกลุ่มงานที่เราจะใช้งานได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่าพัฒพัทรบอทอ๋อพัดบอทนะฮะชื่อเท่มากนะฮะ อ่ะ เชิญครับ